Copy, entry team, proceed with
Stand by.
Hands up above your head.
เพื่อนยังอยู่ในห้อง
Hands up.
แต่คุณปัก regroup เลยข้างในเคลียร์ยัง
จะเดินหลังประตูมี trap หลังประตูมี trap
เออ
peek ประตูให้ผม
โอเคทราบ peek 3 2 peek ล็อกคุ้มกันหน่อย peek ล็อก
เดี๋ยวผมเคลียร์ trap
ทราบ peek 3 2 peek
เหี้ยอย่างมืดเลย
ผมต้องลุกขึ้นยืนนะ
ทราบ
Disarming trap.
โอเค โล่ดันตรง โล่ดัน
คุณปักตามไปกับคุณซัน
แก้ไขโล่ดันตรง โล่ดันไปตรงๆ แล้วก็เราจะโฮกันแค่ครึ่งทางที่ประตูทางซ้าย ผมต้องวาง doorway ที่ประตูทางซ้ายที่เป็นห้องครัวก่อน
โอเคทราบ
พร้อมแล้ว แจ้ง
พร้อม3 2ไป เข้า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 ดันเลยดันเลยดันเลย ล็อกซ้ายอยู่โอ้โห
ล็อกไว้
คุณปักไปล็อกกับเพื่อนไหม
อ่ะซีเซล cover ผมหน่อย
cover
Doorway set
ไม่เคลียร์
ใจเย็นใจเย็น
โอเคค่อยๆพายยึดไว้
มีคน
ยิงกันทางขวา ทางขวากำลังเช็คให้อยู่
นอกหน้าต่างดาว suspect
ทราบทราบทราบโล่ดัน hook โล่ดัน hook ออกไปซ้าย
ดันไปคุณปักดันไปลองขวาคุณปักลองขวา
Get on the ground. Hands up.
มีคนมีคนมีคน
Suspect down suspect down
บาโวไปทางด้านขวาทางเดินด้านขวาสุด
ทราบทราบทราบคุณปักดันไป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  พี่ไปกับคุณปักเลย
ครับพี่
ขวาขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้
ล็อกประตูครัวอยู่
Get on the ground now.
โล่โล่โล่มองทางซ้ายไว้ รอบาโวมา take
ซ้ายมีซ้ายมีดาวดาว
down
ดาว
และจะลอง secure
อัลฟาอัลฟา